สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็พามาดูนะคะ Honda New Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัวรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาในราคานะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถสีดำนะคะ ลูกค้าดูหล่อดูดันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ ตัวรถนะคะสุดโฉบเฉี่ยวสุดหล่อแบบนี้นะคะ ตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ให้นะคะ รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มี ตัว ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างแบบนี้ให้ด้วยเนาะ สำหรับตัวยางนะคะ ลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเดิมๆนะคะ อาร์ สิบหก นะคะ ออกโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า สภาพรถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้มีกว่า สิบ คันเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ลูกค้าอ่ะ ตัวกระจกเป็นออโต้สองบานนะคะ แล้วก็ออโต้ไฟฟ้าสองบานเนาะ แล้วก็มี central lock ให้นะคะ รวมไปถึงมีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้ด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ในตัวนะคะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะ แล้วก็มี Cruise Control ปรับความเร็วคงที่นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าอ่า ตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันนะคะ ก็มีที่พักแขนให้นะคะ ตรงเบาะคู่หน้านะคะ ลูกค้า ตัวนี้คันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีดำตัวเบาะสีเบจแบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ภายในเขาสะอาดสะอ้านนะคะ อ่าตัวยางพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าอย่างที่หยกบอกนะยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ปีเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็ตัวด้านหลังก็จะเป็นอ่าไฟ แบบอ่า แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็อ่ารวมไปถึง มีกล้องมองหลังให้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ลูกค้าเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ ดูด้านหลังเขา เก็บของเก็บสัมภาระกว้างมากๆนะคะ และที่สำคัญคืออสภาพสวยมากๆนะคะ สำหรับคันนี้เนาะลูกค้าท่านใดที่หาสีดำอยู่นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวรถสีดำนะคะ สุดหล่อแบบนี้ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งสเกิร์ตแต่ว่าคือหล่ออยู่แล้วลูกค้าคือขับเดิมๆแบบนี้ก็หล่ออยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารนะคะ นี่นะคะ สีเบจนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะคือให้ดูใกล้ๆเลยนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ ยังใหม่ๆเลยนะคะ รวมไปถึงด้านบนเพดานนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ สวยมากๆนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ สีดำเนาะ เอาคันนี้ไปเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ ภายในเขาก็กว้างมากๆนะคะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นเก๋งแต่ว่าคือกว้างมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนาะสามารถนัดดูรถหน้างานได้ค่ะ หรือลูกค้าต่างจังหวัดเราก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ